เราก็มา ชมวัดใหม่ปากบางกันต่อนะคะ วันนี้ก็ ชมพระอุโบสถหลังใหม่ แต่ก็คงชมรอบนอกไปก่อนนะคะ คือ ไว้มีโอกาสดีๆ แม่ชีก็ค่อยเข้าไปถ่ายในพระอุโบสถด้านใน เพราะตอนนี้พระอุโบสถปิดอยู่ก็ จะถ่ายทีไปรบกวน เปิดทีก็เป็นอะไรกระไรอยู่ ชมด้านนอกกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็ถ่ายซุ้มประตู นี่รอบกำแพงแก้วนะคะ รอบกำแพงแก้ว เดี๋ยวเราก็เข้าไปเดินถ่ายในกำแพงแก้ว แต่อันนี้รอบกำแพงแก้วสักรอบหนึ่งก่อน พระอุโบสถหลังใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไป ในกำแพงแก้วแล้วก็ถ่ายรอบๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ค่อยเข้าไปถ่ายข้างในนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าพระอุโบสถ องค์ที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นพระอาจารย์ของ ท่านเจ้าอาวาส นั่ง ประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถหลังใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันด้วย แต่ว่าในกำแพงแก้วนะคะ ส่วนในโบสถ์เนี่ยเราก็คงจะได้ดู ในเวลาต่อมาค่ะ ถ้า จะ ถ่ายโน่นถ่ายนี่ก็ไปขอเปิดขออะไร ซึ่งมันก็เอิกเกริกไป มันจะมีโอกาสแน่ๆค่ะ ที่จะได้ดู ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปในกำแพงแก้วกัน ก็ชม ภาพแกะสลัก ที่ เสมา ก็มีทางเข้าด้านหน้าด้านหลังโบสถ์ แต่ถ้าโบสถ์ไหนที่มีทางเข้าแต่ด้านหน้าด้านเดียวเขาเรียกมหาอุดค่ะ ด้านหลังปิด ไม่ให้ออกไม่ให้เข้า พระครูสถิตธรรมโสภิตอดีตเจ้าอาวาส ก็คงปิดนะคะ ใส่กุญแจ ใส่กุญแจ ก็ชมกันแค่นี้ก่อน แล้วก็จะมีโอกาสได้ชมในต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรื่องโบสถ์ก็ชมกันเรียบร้อย โบสถ์ใหม่ อุโบสถใหม่ ต่อไปก็จะได้ชมอื่นๆนะคะ